พ่อใหญ่กำนันพ่อใหญ่กำนันซอยแน่ซอยแน่เฮ็ดนาปีนี่คือสิบ่ได้กินข้าวดอกพ่อกำนัน
อ้าวเป็นหยังล่ะแม่ใหญ่น้อย
บักหอย บักหอยเชอรี่ มันกัดกอเข่าขาดหมดแล้วพ่อกำนัน
อ้าวเจ้าคือบ่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตาช้างสองพลังล่ะมันเป็นแร่ภูเขาไฟตัวมันไล่หอยเชอรี่ได้ป้องกันเชื้อราในนาข้าวดูดซับจับปุ๋ยได้พร้อมมีแร่ธาตุอาหารหลักและอาหารรองเพียบแถมราคาถูกกว่าปุ๋ยเคมีอีกใส่แทนปุ๋ยเคมีได้เลยใส่แล้วบ่พอใจยินดีคืนเงินเจ้าบ่เคยได้ยินบ่
ป้าดโถแม่นอีหลีบ่อยากใส่สิเฮ็ดจังได
อ้าวกระโทรปรึกษาทางสถานีวิทยุแห่งนี้ละโทรหาอาจารย์ปีเตอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หก ศูนย์ สอง ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด สาม หก หก ศูนย์ สอง ห้า แปด แปด เด้อ
จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน